วันนี้สถานการณ์ของอดีตเทพโจ๊กแมวเก้าชีวิตผกผันกลายเป็นแมวหัวเน่าที่ไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยวด้วย
ไอ้ตั้มต่อสายหาบรรดาพี่ๆให้ข้าหรือยัง
ต่อแล้ว สรุปว่าสายแรกนะ พอโทรไปปุ๊บ ฮัลโหลพี่นิดฮัลโหล เรื่องพี่โจ๊ก
ไอ้ตั้มหิวแสงเอ็งหยุดเลยตำรวจหานอะไรไอ้โจ๊กน่ะทั้งฟอกทั้งโยงใยเส้นเงินเว็บออนไลน์จีนเทาอะไรแม่งเอาหมดเลยดีนะที่ตั้งให้บิ๊กต่อเป็นผบ.ตร.ไม่งั้นประเทศชาติล่มจมแน่นอน
แต่พี่โจ๊กฝากบอกมาว่าถ้าพี่ไม่ช่วยจะฟ้อง157
ฟ้องอะไรฟ้องเลยลำใหญ่ชิบเป่งเลย
เนี่ยแหละพี่โจ๊ก
โอ้แล้วพี่แมวล่ะเอ็งโทรหาหรือยัง
โทรแล้วเรื่องเป็นแบบนี้ ฮัลโหลพี่แมวผมตั้มเอง
พอเลย จะคุยเรื่องไอ้โจ๊กใช่ไหม บอกมันว่าตอนนี้ข้าอยู่เกาะ
เกาะไหนอะ
ก็เกาะกูดไง จะที่ไหนเล่า
โอ้โหแล้วไอ้หมาแก่ดานุยอะเอ็งโทรหาหรือยัง
ก็โทรแล้วครับผมเล่าให้ฟัง ฮัลโหลพี่ดนุยผมตั้ม
แต่ตั้มไอ้หุ้นส่วนสีเทาไอ้โจ๊กอะไร
ครับ
ฮะไม่ติดสักเบอร์เลยเหรอ
มีครับพี่โจ๊ก
ใครนะครับนะ
ผมเองครับลุงโจ๊ก ผมน้องไนท์มโน ปีโปเทวา มาม่าจุติ ผมจะส่งกระแสจิตเชื่อมจิตหาปูติน หาไบเดน หาซุนหงอคงปูมหามุนีให้มาช่วยลุงครับ
ตั้มมันจะดีเหรอฟะ
พี่ตอนนี้ไม่มีตัวเลือกแล้วพี่กับผมน่ะหมาหัวเน่าแล้วพี่
อ่ะเอาก็เอาข้าพเจ้าโจ๊กสุรเชษฐ์ขออาจารย์น้องไนท์ช่วยเชื่อมจิตให้คนมาช่วยผมหน่อยนะขอรับนะครับนะ
ได้เลยลุงพี่โจ๊ก
บิ๊กโจ๊กสู้สู้บิ๊กโจ๊กสู้สู้
เฮ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆว่ะใครเชียร์พวกเราวะนะครับนะ
ผมเชื่อมจิตไปไหน ใครก็ไม่รับเลยลุงโจ๊ก เหลือแค่ความหวังสุดท้าย
เชื่อมถึงใคร
สรยุยอวยส้มเน่าฮับเพราะแฟนรายการนี้เท่านั้นที่จิตอ่อนปัญญาก็อ่อนเพียงพอที่ผมจะเชื่อมจิตให้มาเชียร์ลุงโจ๊กได้ครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย คิงโพแดง
นะจ๊ะเจ้านายเอ๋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 ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ